สวัสดีค่ะแม่นุช
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้คำแก้วก็พาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางความฝันของแม่นุชเนาะ
ค่ะ
ค่ะงวดที่ผ่านมาแม่นุชก็ฝันแม่นมากค่ะแม่นุชฝันได้เลข186เนาะ
ค่ะ
ตัดเล่นก็ได้ 61ก็รอบนี้ก็ได้เอาความฝันของแม่นุชไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือฝันต่องวด
61 ค่ะ
อันนี้ก็มาตามต่อฝันโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นแม่บอกว่ารอบโค้งสุดท้ายนี้แม่ฝันดีได้เลขเลย
จ้าฝันดีเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
ฝันขึ้นไหนคะแม่
ฝันแต่คืนอีกสองคืนที่ผ่านมากับฝันมาเมื่อคืนอีกเทื่อหนึ่ง
อืม ค่ะ
ฝันสองเทื่อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแม่เล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ก็ได้เลขสองขุมเนาะ
ค่ะ
แม่น่ะฝันว่าเอาเมื่อคืนนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาเมื่อคืนนี้ นอนอยู่ทางนอกนะแนวขายของก็นอนข้างนอกนอนอยู่บ้านนี้ก่อนชี้แจ้งนี่ล่ะแม่ฝันบ่ได้ฝันอันหัวค่ำเด้ก่อนชี้แจ้งน่ะฝันว่าเอาเหี่ยวนั่น
ค่ะ
ผู้เราเสียชีวิตไปแล้วเอาเหี่ยวนั่นล่ะเพิ่นก็มาตีอันโต๊ะที่นั่งอยู่เพิ่นตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะพี่นางพี่นางพี่นางเพิ่นเอิ้นจังซี่แม่ก็ว่าผู้ใดฝันก็คือบ่ฝันนั่นน่ะนอนอยู่คือบ่ฝันดอก
ค่ะ ค่ะ
ในความฝันน่ะว่าคือบ่ฝันบัดมื่นตาขึ้นว่าพี่นางพี่นางพี่นางห่วยมันอีหลีคืออีเหลนนี่ก็เลยว่าไผคือมาเอิ้นดูแต่หน้าตีก็เอิ้นก็มื่นขึ้นอยู่เด้มื่นขึ้นก็รับต่อบ่เว้ากับไผนะมันก็ตีอีกพี่นางพี่นางลูกๆตื่นเว้ากับข่อยแน่นี่เพิ่นว่าอีหยังล่ะ
ค่ะ อืม
อันเจ้าอย่าลืมซื้อเลขเด้อเพิ่นว่าเอ้า
ค่ะ
เลขอีหยังล่ะเจ้ามาแต่ไสล่ะโอ้ยเอาเหี่ยวตัวนี้ก็เลยว่าเจ้ามาแต่ไสเอาเหี่ยวโอ้ยข่อยก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะข่อยอยู่นำลูกนำหลานเจ้าอย่าลืมซื้อเลขเด้อซื้อตัวใดล่ะ
ค่ะ
ตรงของอีเอมมี่เนี่ยเพิ่นว่าอีเอมมี่มันบอกอีเอมมี่คือหลานน่ะนะมันบอกน่ะมันออกได้พี่นางเอาตัวใดเอาเจ้าคือหูเอา
ค่ะ ค่ะ
ข่อยก็เรียนน้ำมันข่อยก็หูตัวเนาะตัวใดล่ะเลยถามเพิ่นนะเพิ่นก็ว่า 248ปีเพิ่นว่า
อื ม ค่ะ
ซื้อเอาน้ำมันเด้อพี่นางเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเลขอันตัวนึงเจ้าก็ได้แล้วล่ะอัน50นั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ได้แล้วอันที่ไอ้หารซื้อนั่นได้แล้วเจ้าก็ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว50เพิ่นว่าเอาเพิ่นฮู้ได้จังไดว่าแม่ซื้อ50ลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
บัดนี้มีช่วงนึงอีกแม่ฝันบัดนี้ช่วงที่ผ่านมา2มื้อแล้วล่ะ
ค่ะ
แม่ฝันเห็นอัน พ่อใหญ่ทวดนะพ่อใหญ่ทวดตายแต่โดนๆแล้วแต่สมัยแม่อยู่เขาโรงเรียนป.4 เรามาแล้วก็สูงผู้ใหญ่ขาวนะแม่ก็เลยซองมึงอู้ผู้ใดน้อนี่โอ้ยกูเป็นพ่อใหญ่มึงบ่ฮู้บ่เพิ่นว่าจังซี่โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่วันตัวนี้ยกมือหวัดดีแล้วอันกูมาบอกเลขมึงนางมึงซื้อในเด้อตัวใดล่ะพ่อใหญ่950เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่นก็บอกแม่จังซี่เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ว่าพ่ออันปู่พ่อใหญ่ก็ไปก่อนเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่ก็บ่มีหยังหลายดอกมาบอกมึงซื่อๆกูบ่เห็นมึงโดนแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ โอ
เพิ่นก็มาบอกแต่เลขเพิ่นก็ไป
้ ค่ะ
เนี่ยแม่ฝันสองทอบใส่กันเลย
ค่ะ
นี่แหละก็ได้เลขแบบนี้แค่นั้นล่ะแม่ฝันนะ
โอ้ค่ะ แม่นุชฝันสองรอบ
สองรอบ
แต่ว่าได้เลขทั้งสองรอบเลยค่ะ
สองรอบเลย
ก็คือฝันอันแรกก็คือฝันว่าผีลุงเหี่ยว
แม่น
มาหาแล้วก็บอกว่าแม่นุชว่าอย่าลืมซื้อเลขนะ
แม่น
แม่นุชถามว่าเลขอะไรลุงเหี่ยวบอกว่าเป็นเลขที่น้องเอมมี่บอก
แม่น
น้องเอมมี่ก็คือหลานของแม่นุชเนาะตัวเล็กๆผู้หญิงกี่ขวบแล้วคะแม่
หลานแม่น ค่ะ ค่ะสองครึ่งแล้วค่ะ
2 ขวบครึ่ง
จ้ะ
ค่ะแม่เป็นหลานบอกว่าไอ้บอกลุงเหี่ยว
จ้ะ
ลุงเหี่ยวบอกว่ามาเล่นกับหลานทุกวัน
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็บอกเลขอะไรนะคะ
248
248
แม่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่แม่บ่ทันฝันพุ่น
โอ้แล้วเนี่ยแม่ก็ฝันเห็นจังสี่คือกัน
แม่ก็ฝันเห็นบัด
อ๋อในเรื่องจริงคือน้องเอมมี่ก็บอกแม่เขาเลขนี้
บอกอีหลี แม่น บอกอีหลีเลยมานั่งอยู่นี่ก็เว้าซุมื้อ
โอ้ ค่ะและทีนี้ลุงเหี่ยวก็มาเข้าฝันบอกแม่นุชให้ซื้อเลขตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่น้องเอมมี่บอก
แม่น
ค่ะ248เนาะ
จ้ะบัดนี้แม่ก็เขียนไว้
ค่ะ อืม
ว่าสิซื้อนะบัดป้ามาฝันเมื่อคืนนี่บัด
ค่ะเมื่อคืนก็ฝันว่าพ่อใหญ่มาบอกเลข
โอ้ แม่น
950
950
ค่ะแล้ว950เนี่ยเป็นเลขที่แม่นุชเนี่ยซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้ว
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เก็บซื้อไว้ก่อนฝันใช่ไหมคะ
ก่อนฝันเลย
อืมก็น่าแปลกเนาะแม่
บัดนี้พ่อใหญ่หานก็ซื้อคือกันบัดนี้
พ่อหารก็ซื้อ50
แม่นเราก็ฝันคือกัน
อ๋อค่ะแปลกมากเนาะ
แม่นแปลกจังได๋คือตรงกันก็เลยว่าผัวเมียบ่ได้คุยกันเลยเดะพอได้เลขตัวนี้เพิ่นว่าเอ้าข้อยสิเว้าคลิปตัวนี้เด้ข้อยก็คือกัน50นี่ก็เลยว่าข้อยก็ฝัน
ซื้อเลขตรงกัน ค่ะ ค่ะ ต่างคนต่างซื้อ
แม่น
แม่ซื้อไว้กี่ใบคะ
ซื้อไว้4พุ่น50น่ะ
แม่นุชซื้อ950
950 2ใบ
สองใบแล้วก็อีกอันหนึงก็ 50
แล้วก็อิหยัง 650บ่ 650ได้อีก 2ใบ 4 ใบ
อืม ทั้งหมดสี่ใบพ่อหารก็ซื้อเหมือนกัน
ซื้อคือกัน
เดี๋ยวเอาเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะแม่
เราได้ ฮะ
เอาเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะอันนี้248ก็คือเลขที่
นี่
น้องเอมมี่บอกเนาะผีลุงเหี่ยวมาบอกก็คือ 248
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วฝันที่พ่อใหญ่บอกก็คือ950ค่ะมีสองหางแต่ว่าเลข950เนี่ยตรงกับเลขที่แม่นุชซื้อเอาไว้แล้วก่อนที่จะมาฝันและพ่อหารก็ซื้อเลขนี้เหมือนกัน
ซื้อแล้ว แม่น
ค่ะเลขที่3ตัว248ก็ตัดเล่นด้วย950ก็ตัดเล่น2ตัวด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านแม่นุชฝัน186เนาะมันก็ต้องตัดเล่นด้วย
ตัดเลนตัดเลนนำ
ค่ะเผื่อว่ามันจะออกแค่2ตัวเนาะ ค่ะ คุณแม่ชอบเลขไหนมากที่สุดคะตามที่ฝันนี่
แม่มักเลขหลานนี่
248 อ๋อค่ะ
แม่นมัก 248ลูกเอาเหี่ยวแล้วบอก
เลขลุงเหี่ยวมาบอกไม่มีใครฝันเห็นถึงลุงเหี่ยวนานแล้วเนาะ
โอ้ บ่นานเลยโอ้ยฝันจนตื่นเต้นจนตื่นยามมื้อเช้ามานี่แก้ให้หมู่เพิ่นฟังแซวๆบ่ได้ฝันโดนแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่น
ลุงเหี่ยวแกก็เป็นคนที่เล่าฝันแล้วก็ฝันแม่นเหมือนกันเนาะ
แม่นไปต่อตายใหม่ๆ42นี่บ่แม่ได้จักใบนั่นเรามาบอกคือกัน
ค่ะโชคดีเนาะไม่แน่ค่ะงวดนี้
แม่น
อาจจะมาให้โชคแม่นุชอีกก็ได้ เพราะว่า
แม่นเนาะโดนแล้ว
ในฝันลุงเหี่ยวบอกว่าลุงเหี่ยวมาเล่นบ้านแม่นุชทุกวัน
มาเล่นเพิ่นว่ามาเล่นกับหลานซุมื้อเว้าแล้วก็ขนหัวลุกโอ้ยตื่นเช้ามาแก่เขาฟังเอา
ค่ะ เพราะว่าใน
บ่ไปไสเดี๋ยวนี้
เรื่องจริงก่อนที่ยังไม่เสียชีวิตก็คือลุงเหี่ยวก็อยู่แต่บ้านแม่นุช
อยู่มาอยู่สิตื่นเช้าแม่ปิ้งไก่ตี
ค่ะ
4เพิ่นก็มาตี 4เอ้าเพิ่นมายามมาหยังแต่ดึกแต่ดื่นแท้จนได้ว่า
<laughs> ปกติก็จะน่าจะอยู่บ้านแม่นุชแหละเพราะว่าคุณยายก็คือคุณแม่ของลุงเหี่ยวเนาะ
ก็อยู่นี่
แม่ของลุงหานก็อยู่กับแม่นุช
จ้ะแม่น
ลุงเหี่ยวก็น่าจะวนเวียนอยู่บ้านแม่นุชเหมือนว่าแหละเนาะ
แม่น
ค่ะขอให้ออกตรงๆปังๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่นุชก็ซื้อลอตเตอรี่หรือยังคะเลขหลาน
ยังบ่ทันได้เลยลอตเตอรี่ได้แต่50 950
ยังได้แต่ 950 อ๋อ
ถ้าออกเลขนี้จะได้ทำบุญให้ลุงเหี่ยวด้วย
แม่นแล้วโอ้ยแม่ก็สิทำอันบุญนำ
แต่ว่าแม่ของหลานก็คือลูกสาวแม่นุชเนาะซื้อไว้แล้วค่ะก็ข
อันออก ซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อแต่บ่ทันฝันพุ่น
<laughs> อให้ออกตรงๆปังๆเนาะค่ะเลขตัวนี้248ก็คล้ายๆกับ
ค่ะ
เลขของ ลุงจอยค่ะเข้าฝันต่องวดเนาะ
บ่
ลุงจอยงวดที่ผ่านมาเข้าฝันแม่นมากค่ะเข้าฝันเกือบแตก3ตัวเลย
บ่
ฝัน967แล้วช่วงต่องวดเลยเนาะลุงเข้าฝัน842นี่แหละค่ะ
อืม โอ้
ค่ะเป็นตัวกลับกันเนาะ
อืมกลับกัน
ค่ะไม่แน่ก็ขอให้ออกตรงๆปังๆเนาะเลขที่แม่นุชฝันแม่นุชก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นมากๆก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมด้วยเนาะ
แม่น ค่ะ
ค่ะแม่นุชฝากอะไรถึง FC บ้างไหมคะ
โอ้ยก็ถืกแน่บ่ถืกแน่ขอโทษขออภัยให้ซื้อเด้อค่ะตัวนี้ทำแม่นอีหลีเด้เพราะว่าเว้ามาจ้าสาธุให้ถืกเด้อ
ค่ะ
ถ้าเน้น
FC หลายๆ
ค่ะ
เลขอย่างนั้นแม่
คน นี่แหละมี248นี่เน้นเลยนี่
เน้นเขาตัดเลน
ตัดเลน
ตัดเลนนำ
ด้วย อาจจะเป็น 24 28หรือว่า 48เนาะ
เลนนำ แม่นแม่นแม่น
ค่ะก็
มันอยู่ในนี่ล่ะ
ต้องตัดเลนเอาบางที
โอ้ยฝันมันฝันไปตื่นเต้นเพิ่นตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยได้ตีโต๊ะน่ะให้ตื่น
ค่ะ มาตีโต๊ะบอกเลขเนาะค่ะ
ตีให้ตื่นน่ะนะ
ค่ะ มาเคาะมาเอิญเนาะ
แม่นมื้ออื่น
ค่ะแปลว่าลุงเหี่ยวก็วนเวียนอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้
โชคงวดนี้อาจจะได้โชคใหญ่กันทุกๆคนเนาะว่าลูกสาวแม่ก็ซื้อไว้แล้วเนาะ
โอ้ให้ได้เด้อสาธุจ้าให้ FC F ยังถือกนำ
ค่ะ ค่ะอยากให้ทุกคนถูกเลขไปด้วยเนาะค่ะงวด1พฤศจิกายน68นี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆ
จ้า จ้าเฮงๆปังๆ
ใครซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นุชมากๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ